ช็อป Top Sale มาแล้วค่ะ ที่ไหนถูกที่ไหนดีที่นี่ชี้เป้า สาวก Ray-Ban พลาดไม่ได้กับมหกรรมลดกระหน่ำ Ray-Ban Sale สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดกระหน่ำ Ray-Ban แว่นตากันแดดไอเทมสุดชิค ดีไซน์เก๋ใส่สบาย ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาช็อปกันได้ที่ Outlet ยี่สิบสี่ ชั้น สอง Bangkok Fashion Outlet สีลม สิบเก้า ใกล้ บี ที เอส สุรศักดิ์ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ตั้งแต่วันนี้ยาวๆไปไม่มีกำหนดเลยค่ะ ต่อกันที่โปรโมชั่น Under Armour Sale Seasonal Markdown คอกีฬาห้ามพลาดกับการลดราคาครั้งใหญ่ประจำซีซั่นนี้ รับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Under Armour ทุกสาขาที่ร่วมรายการนะคะ วันนี้ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ Just Pound End of Season Sale ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดราคาทั้งร้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เชียวนะคะ ห้ามพลาดค่ะที่ Just Pound ทุกสาขา ระยะเวลาโปรโมชั่นเริ่มแล้ววันนี้ยาวๆไปเลยค่ะ ฝากสาวก Playboy ก็ห้ามพลาดเช่นกัน Summer Clearance Sale ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์พิเศษ วี ไอ พี ใหม่ on top สิบเปอร์เซ็นต์ทันที วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ที่ Playboy Shop ทั่วประเทศ โปรโมชั่น Workshop End of Season Sale ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Workshop ทุกสาขา เริ่มแล้ววันนี้ยาวๆไปเลยค่ะ Timberland Thank You Sale สินค้าราคาพิเศษขอบคุณลูกค้า Timberland ที่รักกันอย่างเหนียวแน่น พบสินค้าราคาสุดพิเศษ ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เตรียมตัวให้พร้อมวันนี้ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม หน้าห้างสรรพสินค้าอีเซตัน ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ Superdry ฉลองครบรอบ สิบสาม ปีลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จัดแบบเต็มๆให้กับคุณได้ช็อปอย่างจุใจ ที่รวบรวมไอเทมสุดคลาสสิกและของใหม่ให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ รูปแบบนี้ไปพบกันได้ที่ Superdry ทุกสาขา ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ Thailand's Biggest Mid-Year Sale ลดทั้งห้างและศูนย์สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นยาวๆ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่ The Mall ทุกสาขา Emporium M Quartier และพารากอน โปรโมชั่น The Face Shop Change Your Cushion เก่าแลกใหม่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท The Face Shop ปลุกให้คุณตื่นอีกครั้งกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดค่ะ เพียงนำตลับ cushion แบรนด์ใดก็ได้ มาแลก cushion ใหม่ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รีบมาแลกซื้อกันนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ The Face Shop ทุกสาขา ลดแรง Lola Lip Primer Lip Primer ใช้ทาก่อนลิปสติก จะช่วยให้ลิปไม่ตกร่องค่ะ ช่วยให้การทาลิปเป็นเรื่องง่าย และทาออกมาให้สวยเหมือนช่างแต่งหน้าทาให้เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะลงก่อนทาลิป matte ก็จะทำให้ทาลิป matte ได้สวยมากๆนะคะ และไม่ตกร่องและเป็นคราบระหว่างวัน ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลดพิเศษ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ Eve and Boy ค่ะ เอาใจหนุ่มสาวชาวสปอร์ตกันบ้างนะคะ กับงาน Sneaker Showcase ที่รวบรวมแบรนด์รองเท้ากีฬามากมายมาลดราคา อาทิ Adidas Nike Converse Crocs Reebok Asics Puma บริเวณลานแฟชั่นแกลเลอเรียที่ชั้นหนึ่งเมกะบางนา ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมลดแรงแห่งปี Reebok Grand Sale ที่จัดขึ้นเพื่อให้หนุ่มสาวผู้รักการออกกำลังกาย เตรียมตัวตะลุยช็อปครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย รองเท้า และอุปกรณ์กีฬาหลากหลายประเภท ที่ยกขบวนกันมาให้เลือกสรรในราคาพิเศษ โดยส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ ลานพญาไทฮอลล์ชั้น จี ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center Footwork End of Season Sale ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสินค้านำเข้ามากมายค่ะ ทั้งชายหญิงรองเท้ากระเป๋าที่ Footwork ทุกสาขา เริ่มแล้ววันนี้ยาวๆไปเลยค่ะ โปรโมชั่น Jelly Bunny ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ้นสุดการรอคอย Jelly Bunny End of Season Sale up to ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มแล้ววันนี้นะคะ พบกับสินค้าราคาพิเศษมากมาย ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอช้าไม่ได้แล้วค่ะ และมาพบกับ Jelly Bunny ยาวๆไปไม่มีกำหนดค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Zinda Warehouse Sale ที่คุณต้องไม่พลาด ทั้งที่นอนและเครื่องนอนให้คุณช็อปกันให้เต็มอิ่ม ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน เริ่มแล้ววันนี้ยาวๆไปเลยถึง สิบสี่ สิงหาคม ที่ซินดาประชาอุทิศ สิบหก ค่ะ โปรโมชั่น เอส บี Design Square ชุดห้องนอนราคาเดียว สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ต้นเดือนแบบนี้เชิญแฟนๆ มาฉลองเงินเดือนออกกับโปรโมชั่นใหม่ All About Bedroom Sale ชุดห้องนอนราคาเดียว สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ตอบโจทย์การแต่งบ้านทุกสไตล์ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ เอส บี Design Square ทุกสาขา Modern Form The Annual Sale งานขอบคุณลูกค้าครั้งใหญ่ครั้งเดียวในรอบปี ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแบรนด์ค่ะ เชิญช็อปเฟอร์นิเจอร์พร้อมเสิร์ฟของว่างแสนอร่อยและกิจกรรมสนุกๆตลอดทั้งงาน ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ Modern Form ศรีนครินทร์ งานใหญ่ลดใหญ่ในรอบหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ กับงานแสดงสินค้าคุณภาพหลากหลายแบรนด์ดัง โปรโมชั่นลดกระหน่ำประจำปีภายใต้คอนเซปต์ Mid Year Sale ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ Impact เมืองทองธานีอาคาร ห้าถึงแปด ซื้อ MacBook ลดสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาท เป็นเจ้าของ MacBook Air MacBook Pro และ Pro Retina วันนี้รับส่วนลดสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาท พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าพัน บาท สิทธิพิเศษเมื่อซื้อพร้อมเครื่อง พบกันที่ร้าน iStudio iBeat by คอม เซเว่น ทั่วประเทศ วันนี้ถึง สิบ กันยายนค่ะ ปิดท้ายช็อป Top Sale เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้ง กับงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบเก้า ค่ะ พบกับมหกรรมสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งแพ็กเกจทัวร์ ตั๋วเครื่องบิน โรงแรม รถเช่า อุปกรณ์ท่องเที่ยว ในงานเที่ยวไทยไปทั่วโลก ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ